หัวไซเรนสยองขวัญหนีเกมผี มันหนีเกมผีขนาดนั้นเลยวะนะ เกมถ้าจะดีนะเนี่ย ลองโหลดเล่นดีกว่า หน้าปกก็ใช้ได้นะเนี่ย มีสามหัวเลยวะเนี่ย หูกูจะแตกแล้ว เออโอเคไหนดู Siren Head Scary Adventure ทรี ดี มีเล่นตอนนี้แล้วก็เออแล้วแหละ เสียง โอ้โห โอ้โหวิ่งท่านารูโตะด้วย โอ้โห my god แล้วมัน Siren Head นี่หว่าฉันต้องหาทางที่จะหนีมาจากดีอะไรนั่นแหละ แล้วก็ให้ไปหาโอ้ยโคโอเคไหนเมื่อกี้มันวิ่งท่านารูโตะหายไปไหนละเมื่อกี้นี่ อ่าน่าให้ไปตรงนู้นเหรอ จุดไฟเออโอเค ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีหอประภาคาร แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงไซเรน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วช้าไม่ได้แล้วช้าอยู่ใหญ่ เมาอย่างเร็วเลย โอ้ยมึนงง ดูเหมือนว่าเราจะขึ้นมาถึงห้องข้างบนสุดแล้วแล้วก็น่าจะมี ของในนี้ด้วย Pick up the โอ้ไปเอาปืนโอ้คิดถูกคิดผิดนะเล่นเกมเนี่ย โอ้โห shotgun อือหือโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ขี้เกียจลงมากเลย แล้วไม่เป็นไรด้วยนะโคตรโหด ให้หา power switch แล้วก็ เปิดมันโอเค อ่ะอ๋อนี่ไง โอ้ โอ้ครับโอ้เหมือนดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มี
ผมเจอสีฟ้าแล้ว
โอ้ยเอาโอเคต้องไป หาของลูกดิก็ อืม นี่คือรถ แล้วก็สวัสดีครับพี่ตำรวจก็ นะ หน้าหนาจริงๆโอเคเราเจอกุญแจแล้ว กล้องก็ไม่เคยอยู่นิ่งเลยเนาะ
A few moments later.
โอ้ยกว่าจะหยิบกุญแจได้แม่ง โอ้ย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าค้างอย่าค้าง แล้วก็กลับไปตรงบ้านเหมือนเดิม ไหนดูซิ เปิดมาวะ โอเค โอ้ย โอ้ยโฆษณาเยอะจัดอะ โอเคเนี่ยดูเหมือนว่าสวิตเอ้ยไม่ คือเล่นเกมนี้แล้วรู้เลยว่าเกมแล้วออกใหม่บ้าง ยางรถยนต์ เอาล้อรถมาเปลี่ยน โอเค โอเค ไหน โอ้ย อะไรอีกอะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากเจอมาตั้งนานแล้ว ได้เจอสักทีขอยิงสักป้าบหนึ่ง เออ เฮ้ยท่าวิ่งมันโคตรเท่อะ จัดอีกสักนัดหนึ่ง เพื่อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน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  เอออยู่อยู่นั่นแหละ เฮ้ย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  เออเออไปไป โอเคมันวิ่งหายไปแล้วฮะ เอามาตรงนี้แล้วก็เก็บกุญแจทำไมไม่เก็บตั้งนานวะโอเคเรากลับมาที่บ้านแล้วไปสตาร์ทโอ้ยเมาส์เร็วจัด รถจี๊ปน้ำมัน รถจี๊ปต้องการน้ำมัน กูก็ต้องกลับไปเอาน้ำมันอีกเออ เปี้ยงนี่ โอ้ชอบอ่ะ ไหนวะน้ำมันมีหน้าด้วยอืมเสร็จกูงานนี้ อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่ามายุ่งกู อย่านะเหลือกระสุนลูกซองแค่เดียวแล้ว โอ้ยถึงสักทีให้วนไปวนมานั่นแหละ เออ เฮ้ยโห พี่แกยืนรอข้างนอกเลย
I'm a deer.
โอ้ ดีเอ็น จบแล้วล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Siren Head Scary Adventure สาม ดี ไม่มีอะไรเลย ที่มีอย่างเดียวก็คือ Siren Head วิ่งท่านารูโตะไปแล้ว